มันชูขาทั้งสองข้างขึ้นมา แล้วถีบเข้าที่เขาอย่างจัง เมื่อเขาล้มลงไปนอนกับพื้น มันก็ตามไปกระทืบไม่หยุด ม้ากระทืบนักขี่ม้าจนเสียชีวิต ม้าเป็นสัตว์ที่อันตรายอีกชนิดหนึ่ง พวกมันมีน้ำหนักตัวมาก และมีแรงถีบมหาศาล การถีบของพวกมันสามารถส่งผลให้กระดูกหักได้โดยง่ายดาย แม้ว่าม้าเลี้ยงจะมีความเชื่อง และรักสงบมากกว่าม้าป่า แต่ในบางกรณีที่พวกมันถูกกระตุ้น รู้สึกตื่นเต้น ถูกคุกคาม หรือถูกกลั่นแกล้ง พวกมันก็สามารถกลายเป็นสัตว์โหด ที่ส่งผลให้เกิดอันตรายอย่างไม่คาดคิดแก่ผู้ที่อยู่ใกล้ๆได้ แม้กระทั่งนักขี่ม้าที่มีประสบการณ์ ก็สามารถพบกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเช่นนี้ จากม้าที่เลี้ยงในฟาร์มได้ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี 2019 มีชายคนหนึ่งถูกนำตัวมายังโรงพยาบาล เนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ ชายคนนี้เป็นนักขี่ม้า อายุ 49 ปี บาดแผลของเขานั้นรุนแรงมาก จนไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ ก่อนเกิดเหตุ พยานแจ้งว่านักขี่ม้าคนนี้เข้ามาฝึกขี่ม้าตามปกติ เขาแวะคุยกับเพื่อนร่วมงาน ก่อนที่จะตรงเข้าไปยังคอกม้า จากนั้นไม่นาน พวกเขาก็เห็นชายคนนี้พูดคุย หรือทำอะไรบางอย่างกับม้า แล้วเจ้าม้าตัวนั้นก็ทำท่าแปลกๆ มันชูขาทั้งสองข้างขึ้นมา แล้วถีบเข้าที่เขาอย่างจัง เมื่อเขาล้มลงไปนอนกับพื้น มันก็ตามไปกระทืบไม่หยุด คนที่อยู่บริเวณนั้นรีบหาทางช่วยเหลือ แต่กว่าจะนำชายผู้เคราะห์ร้ายออกมาได้ เขาก็ได้รับบาดเจ็บทั่วทั้งตัว ซ้ำยังถูกกระทืบที่บริเวณศีรษะ ส่งผลต่อสมอง ซึ่งนี่เองคือสาเหตุของการเสียชีวิต นอกจากนี้แพทย์ยังพบปริมาณแอลกอฮอล์ที่มากกว่ากำหนดถึง 3 เท่าในเลือดของนักขี่ม้า จึงสันนิษฐานได้ว่าเขาอาจจะเมาและไปทำอะไรบางอย่างให้เจ้าม้าตัวนี้โกรธจนต้องถึงจุดจบเช่นนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลี้ยงบอกว่า เรื่องนี้อาจได้บทสรุปที่แตกต่างกันออกไป สาเหตุหลักของการเสียชีวิตคืออาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงที่ศีรษะ ซึ่งถูกม้ากระทืบ หากนักขี่ม้ารายนี้สวมหมวกกันน็อกเมื่อต้องเข้าไปยังพื้นที่คอกม้า และหากเกิดเหตุไม่คาดฝัน การสวมหมวกกันน็อกนั้นก็อาจจะสามารถช่วยบรรเทาและลดความรุนแรงจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะได้